รักยิ่งใหญ่จากหัวใจแม่
สวัสดีทักทายกันในวันที่ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินะคะต้อนรับเข้าสู่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืนในช่วงเติมใจให้กันกับเราสองคนนะคะพี่เล็กขวัญตาค่ะ
ครับน้องวิครับ
ค่ะก็มาแล้วรายงานตัวเรียบร้อยนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังการถ่ายทอดพิเศษไป
ก็มารายงานตัวก่อน ครับ ครับในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวก็สักครู่หนึ่งนะครับจะได้เข้าสู่รายการของเรานะครับในช่วงของเติมใจให้กันวันนี้พูดถึงเรื่องของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
หลายคนเตรียมไว้ครับอย่าลืมแล้วกันนะครับฝากเรื่องราวกันไว้ได้นะฮะทาง
ค่ะ
024411033-4 นะครับ
ค่ะวันนี้หลังไมค์น้องแอมรับสายน้องกล้วยคุมเสียงหรือว่าใครจะส่งเป็น
ครับ
SMS ก็ได้หมายเลขใหม่ของเรานะคะ 4689899
แล้วก็อย่าลืมนะสำหรับเรื่องราวของเติมใจให้กันวันนี้ทางหน้า Facebook ด้วยครับพี่เล็ก
ค่ะ
เติมใจให้กันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับก็ไป search กันได้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะไปเปิดประเด็นแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยที่หน้า Facebook ได้นะคะกับประเด็นรักยิ่งใหญ่จากหัวใจแม่แต่ว่าช่วงนี้นะคะเราฟังเพลงภาระของแม่กัน
ครับ ส่งเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ค่ะ แล้วก็ต้องถือว่าเป็นเพลงที่หลายคนบอกว่าโดนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าความรักที่แม่มีให้แก่ลูกเนี่ย
ครับ
ต้องบอกเลยว่าไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ
แม่อุ้มท้องมาเวลา9 เดือนไม่ให้กระทบกระเทือนแม่เหมือนกำแพงคอยกัน เนื้อหนังหน้าท้องของแม่คอยป้องคุ้มกัน เพื่อให้ลูกน้อยในครรภ์ ดวงใจแม่นั้น ปลอดภัย แม่ร้องคร่ำครวญเมื่อจวนเวลา จะคลอดลูกน้อยออกมา น้ำตาของแม่นองไหล เห็นหน้าลูกน้อยเจ็บปวดก็ค่อยหายไป เหลือแต่ความรักห่วงใย ต่อสายเลือดใน อุทธร นี่แหละนะ ผู้ที่เกิดมาเป็นแม่ ลำบากยากแค้นภาระแม่ เกินยอดสิ่งของ ตั้งแต่แม่บอก แม่ขอกล่อมให้ลูกนอนลูกร้องเอานมคอยป้อนอุ้มนอนในเปล ไกว ลูกเติบโตมาใช่ว่าไม่ห่วง อกแม่ก็ยังเป็นห่วงผลพวงเพราะรักรู้ไหม ลูกชั่วลูกดี ภาระแม่มีเรื่อยไป แม่หมดภาระวันไหน คือวันสิ้นใจ ของแม่ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
SMS เบอร์ใหม่ หมายเลข 4689899